สวัสดีครับ เอ เอส Play ขอต้อนรับสู่การแข่งขันฟุตบอล M หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ คู่ระหว่างนครปฐมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแพร่ยูไนเต็ดที่สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมครับ เอาละครับคุณพีรทัศน์กิติการเมธีครับผู้ตัดสินในเกมนี้เป่านกหวีดเริ่มเกมแล้วครับ นครปฐมเป็นฝ่าย เคลียร์ก่อนครับแล้วก็จังหวะนี้ โดนสกัดออกข้างไปครับ
จังหวะนี้เป็นเตะมุมของแพร่
อดิศรให้มาตรงนี้แล้วเป็นอดิศรหนูนาถครับเปิดมาลูกนี้โอ้โหดูครับบอลเนี่ยแม่ไม่รู้ครับว่าจะมาตก ตรงนี้ครับ
โอ้เป็นทางด้านของนนทพัฒน์นะครับหมายเลขสี่สิบสองยืนอยู่ที่เสาไกลครับแล้วโอ้โหจังหวะนี้เนี่ยไม่มีใครขึ้นถึงบอลเลยครับแล้วบอลมาตกอยู่ที่ ตัวของนนทพัฒน์เลยครับแต่เจ้าตัวก็ไม่ได้ตั้งหลักเลยครับกลายเป็นบอลโดนเขาออกไปเลยครับน่าเสียดายเหมือนกันครับ
ณัฐกร จิรพงศ์ ดูครับกลับไปที่ณัฐกรแล้วก็ออกซ้ายไปที่คาร์ลอสไมแต่ว่าโอ้โหโดนสกัดแล้วเสียบอลตรงนี้ครับเนโต้ เนโต้มองหาเพื่อนครับให้ไปทางขวา มีอนุรักษ์เปิดมาลูกนี้แล้วโหม่งเรียบร้อยเลยครับโอ้โหดูครับสกัดไม่ดีแล้วมาเข้าทางของบางโก้ครับ
นะครับจังหวะเปิดมาทางกาบขวาของสัญชัยแต่เนี่ยครับต้องชมทางด้านของสัจพรครับ ไปบีบบอลจนได้บอลมาครับแล้วเนี่ยครับหมายเลขหกสิบหกครับทางด้านสัญชัยนี่ยืนโล่งๆอยู่ทางขวาครับแล้วเปิดยัดเข้ามาครับแล้วเป็นทางด้านของคาร์ลอสซานโตสครับที่สกัดพลาดครับ บอลมาเข้าทางทางด้านของบรานโก้ครับที่ยืนอยู่ที่เสาแรกครับ โอ้แล้วเจ้าตัวฉีกตัวประกบออกมาโขกโล่งๆลูกนี้ไม่เหลือครับ
เล่นกันต่อครับทางฝั่งของนครปฐมตอนนี้ได้ประตูออกนำแล้วครับก็เล่นกันง่ายขึ้นครับแล้วทิ้งมาจังหวะนี้ สัจพรสัจพรโยกหลอกแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหดูครับ เกือบที่จะได้ประตูที่สองเลยครับบอลเนี่ยทิ้งยาวมาจากหน้าประตูเหมือนไม่มีอะไรครับ
โอ้ดูครับจังหวะนี้นี่วิ่งมาเบียดแต่แข็งแกร่งมากนะครับสัจพรแล้วโยกเข้าขวาครับแล้วปั่นเลยครับโอ้โห เดี๋ยวดูอีกทีครับไม่ฉลับด้วยนะครับแต่แค่บอลมันไม่โค้งเข้ามาก่อนเท่านั้นเองครับ
บอลอยู่ที่เนโต้ เล่นการอนุรักษ์แล้วดูครับ บอลหนึ่งสอง โดนอัดไปอีกครับ อดิศรสับโสครับไปตัดเกมลูกนี้
ปกตินี่เราจะได้เห็นอดิศรสัพพโสนี่เติมเกมรุกทางด้านซ้ายนะครับ บ่อยมากนะครับแต่วันนี้นี่เราไม่ได้เห็นเขาขึ้นเกมเลยครับก็
เอาละครับเป็นซ้ายของอนุกรครับเปิดลึกมาแล้วโอ้โหดูครับอามิลาลี่ขึ้นมาแล้วเก่งลูกนี้โหม่งซ้ำอีกทีเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเอาจนได้ครับ สอดขึ้นมาหลายครั้งแล้วครับอามิลาลี่แล้วโอ้โหดูท่าดีใจแกครับ บินเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับนครปฐมตอนนี้ออกนำแพ้ไปแล้วครับ
โอ้จังหวะนี้นี่กินเองคนเดียวหมดเลยครับทางด้านของอาร์มินราลี่ครับคือทางด้านของ ปฐมทัศน์นี่ต้องยอมรับว่าก็ทำได้ดีแล้วนะครับ จังหวะนี้เนี่ยครับ เซฟได้ดีแล้วโอ้โหเต็มหน้าเลยครับ แต่ว่าทางด้านของอามีราลี่นี่อ่านทางบอลได้ดีครับยังโขกซ้ำไปได้ครับ แต่ก็ต้องชมเนี่ยครับทางด้านของอนุกรเปิดยัดเข้ามาครับแล้วบอลไปตกที่หลังของอามิราลี่พอดีครับเจ้าตัวหวดใส่เลยครับ ก่อนที่จะหม่งซ้ำเข้าไปอีกทีครับคืออย่างที่บอกครับทางด้านปฐมทัศน์เนี่ยก็ อ่านเกมได้ดีเนี่ยครับจะออกมาบล็อกบอลแล้วครับแล้วก็ตัดได้ด้วยครับแต่ว่า ทางด้านของอามิราลี่นะครับที่เข้าถึงบอลได้ก่อนสองครั้งครับคือก็ต้องโทษทางด้านผู้เล่นของแพร่ยูไนเต็ดด้วยนะครับที่ยืนอยู่ในกรอบเขตโทษที่ปล่อยให้อามิราลี่ได้มีจังหวะจบถึงสองครั้งเลยครับ
อดิศรสับโสนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นเจ้าพ่อลูกนิ่งอีกคนนึงเหมือนกันครับ อดิศรจะยิงเลยหรือเปล่าซอยเท้ามาลูกนี้แล้ว ยิงลูกนี้โอ้โหต้อง super save เลยครับ จังหวะปัดของณัชนนท์ครับลูกนี้ โอ้โหต้องชมเลยครับทั้งคนยิงนะครับแล้วก็คนปัดนะครับ
คือจังหวะนี้นี่เรื่องน้ำหนักนี่ทิศทางนี่ perfect แล้วครับแต่ว่าณัชชานนท์ครับยังอ่านออกครับบินเหินไปปัดก่อนที่บอลจะเสียบใต้คานไปได้ครับ
ยัดมาตรงกลางแล้วพลาดแต่ว่า ก็ยังโต้ไม่ได้ครับ ตากลูกนี้ลึกขึ้นมาแล้วเจอสุพจน์โอ้โหดูครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดจุดโทษเลยครับ โอ้โหไปเสียท่าครับจังหวะนี้สุพจน์ จังหวะบอลตกเนี่ยครับกะน้ำหนักผิดแล้วโดน แซงไปครับ ก่อนที่สุดท้ายจะไปหวด เวลลิงตันสมิธครับ
โอ้จังหวะนี้นี่ต้องบอกว่าเนี่ยครับเรื่องพอบอลมันกระดอนเจ้าตัวกะทิศทางบอลผิดเลยครับกลายเป็นเวลลิงตันที่ชิงเหลี่ยมไปได้ก่อนครับแล้วสุดท้ายก็ไปเนี่ยครับสกัด เสียฟาวล์ในกรอบเขตโทษครับสุพจน์
เวลลิงตันสมิธ ดาวยิงชาวบราซิลครับ เวลลิงตันแปลูกนี้ไปคนละทางครับก็ไล่มาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสองครับแพร่ยูไนเต็ดได้ประตูจากจุดโทษของเวลลิงตันสมิธครับ
ก็เรียกฟาวล์เองนะครับแล้วก็ลุกขึ้นมาสังหารเองนะครับ ยิงไปคนละทางเลยครับโอ้กำลังใจนี่มาเลยครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้อีกทีครับนี่เป็นจังหวะเรียกฟาวล์นะครับเนี่ยครับเขาชิงจังหวะได้ก่อนนะครับแล้วก็ถึงบอลก่อนชัดเจนนะฮะ อันนี้เป็นจังหวะจุดโทษครับนี่ครับหักหน้าเท้ามาทางซ้ายของประตูนะครับ นี่ครับหลอกทางด้านของ ณัชนนท์ไปอีกทางนะครับนี่เป็นลูกที่สามของเวลลิงตันสคูดนะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับบนศึก M หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพนะครับ
แล้วจะขึ้นก็ไม่ได้แล้ว ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดครึ่งเวลาแรกไปเลยครับ สี่สิบห้า
ก็
นาทีแรกครับนครปฐมยูไนเต็ดครับออกนำทางด้านของแพร่ยูไนเต็ดอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับผู้ตัดสินวันนี้ก็พีรทัศน์กิติการเมธีครับ แล้วให้สัญญาณครับ กลับมาแข่งขันกันต่อครับในช่วงครึ่งเวลาหลังครับนครปฐมยูไนเต็ดกับแพร่ยูไนเต็ดครับ ปั๊มมาที่ ภานุเดชตากลูกนี้ข้ามลายมาแล้วมาถึงเวลลิงตันเวลลิงตันเจอกับทางอามิลลี่แล้วเปลี่ยนมาทางขวาลูกนี้แล้วยิงลูกนี้ซากิลินบอลทะลักมาโอ้โหดูครับ แม่จะมีธงล้ำหน้าไปก่อนได้ยิงเข้าก็ไม่ได้ประตูครับจังหวะนี้ของเวลลิงตัน
โอ้แต่ว่าลูกนี้แพร่ยูไนเต็ดได้ตื่นเต้นเลยครับทางด้านของเวลลิงตันเนี่ยครับคืนมาให้ซากิรินได้กดเลยครับ โอ้แต่ว่าก็ล้ำหน้านะครับทางด้านของเวลลิงตัน
ราชนนท์ เปิดยาวมาเป้าหมายมีบังโก้อัตบอลเนี่ยเลยมาถึงเนโต้แล้วครับเนโต้ได้ดวลเดาเนโต้ แต่เปิดลูกนี้แล้ว มาเข้าทางจังหวะนี้ยิงโอ้โหดูครับ ลงมานี่เกือบที่จะแผงฤทธิ์เลยนะครับ
โอ้สัมผัสแรกของธีรวัฒน์นี่เกือบเป็นเรื่องแล้วครับแต่ต้องชมเนโต้ครับเนี่ยครับล็อกเข้าซ้ายแล้วแตะมาขวาครับแล้วเปิดยัดเข้าไปเลยครับ บอลมาเข้าทางทางด้านของธีรวัฒน์ครับแต่ต้องชมครับแนวรับของ แพร่ยูไนเต็ดยังเข้ามาบล็อกได้ครับ เนี่ยครับทางด้านของธีรวัฒน์แตะห่างไปนิดนึงนะครับจังหวะแตะบอลแรกของเขา
แล้วหลุยต่อครับ อดิศร อดิศรเปิดเข้ามาก็ยังโหม่งสกัดไว้ได้ บอลมาอยู่ที่สัญชัย โอ้โหจังหวะนี้ <laughs> ทางฝั่งของอดิศรเองไม่เห็นด้วยแล้วครับ แล้วนี่ครับโวย อ้าวแล้ว ดูครับผู้ตัดสิน เหลืองแล้วแดงเลยครับ เป็นเหลืองที่สองครับเป็นเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยแหละครับจากการไปโวยครับน่าจะไปพูดคำไม่สุภาพแล้วของมารันเยา จังหวะแรกเหลืองแล้วนะครับแล้วมารันเยาไม่หยุดครับ ไป น่าจะใช้คำที่ไม่สุภาพกับทางด้านผู้ตัดสินแล้วครับผู้ตัดสินเด็ดขาดเลยครับพีรทัศน์กิติการเมธีครับ ให้ใบแดงไล่มารันเยาออกไปแพ้เหลือสิบคนครับ
โอ้คือจังหวะนี้เนี่ยตอนผู้ตัดสินชูใบเหลืองแต่เดี๋ยวมาดูจังหวะแรกก่อนนะครับคือตอนแรกเนี่ยไม่มีอะไรนะครับเป็นทางด้านของ อดิศรสัพพโสครับเข้าไปปะทะจากด้านหลังเลยครับ แต่ว่าจังหวะตามมาเนี่ยครับมาลันยาวเข้าไปโวยครับเนี่ยครับ แล้วพอโดนชูใบเหลืองเนี่ยเจ้าตัวเหมือนจะไปตะคอกใส่ผู้ตัดสินนะครับ โอ้แล้วคราวนี้ผู้ตัดสิน เลือกที่จะ ลงโทษหนักเลยครับเป็นใบแดงครับโอ้เสียหายหนักเลยนะครับ
กองนาทีชัยให้ต่อขึ้นไปลูกนี้หลุยขึ้นมาแล้วครับธีรวัฒน์ ธีรวัฒน์นักเตะดาวรุ่งของนครปฐมให้มาตรงนี้ จะ หลบแล้วยิงโอ้โหดูครับซัดลูกนี้ติดนิดเดียวครับจังหวะยิงของสัญชัยชาวเหลาขวัญครับเกือบที่จะได้ประตูเพิ่มเหมือนกัน
โอ้จังหวะนี้สลับไปยืนทางขวาครับสัญชัยแล้วมีพื้นที่หน้ากรอบล็อกหนึ่งจังหวะเนี่ยครับแล้วยิงครับ โอ้แต่เหมือนเจ้าตัวไปกดใต้บอลครับบอลมันลอยขึ้นมาพอดีครับ
ผม จังหวะนี้ยกขึ้นมาครับก็โหม่งสกัดออกไปแบบนี้ก็เข้าทางนครปฐมเลยครับ ทดเวลาการแข่งขันสี่นาทีเนี่ยหมดลงไปแล้วนะครับต้องดูว่าผู้ตัดสินครับ พีรทัศน์ กิติการเมธีจะเป่าจบเกมตอนไหนครับแล้วสัญญาณจากผู้ตัดสินมาแล้วครับ จบเกมครับ เก้าสิบนาทีนครปฐมยูไนเต็ดครับเอาชนะทางด้านของแพร่ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งครับครับแล้วการแข่งขันในวันนี้นะครับก็หมดลงเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดนะครับ ผมครับวรพลนินศิลานะครับแล้วก็คุณณัฐนนท์จันขวางครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ